อัจฉราพรหัวเสาตัวเก่งวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่านาทีตะคริวกินเกมพ่ายอิตาลีใน VNL 2023 ลุ้นคืนสนามบู๊แคนาดา ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกนัดแรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกพ่ายแชมป์เก่าอิตาลีอันดับ 2 ของโลกไปแบบสุดมัน 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 เก็บ 1 คะแนนรั้งอันดับ 7 ของตาราง เกมดังกล่าว เพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทย มีอาการบาดเจ็บในเซตที่ 4 จนต้องนั่งรถเข็นออกจากสนามก่อนที่อายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย ปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการข่าวทางช่อง7 HD ที่ได้เดินทางไปทำข่าววอลเลย์บอลหญิงไทยที่ตุรกีได้โพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่าเพียวอัจฉราพรเป็นตะคริว ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะส่วนน้องบีมก็เป็นตะคริวอากาศเย็นฝนตกล่าสุดอัจฉราพรคงยศได้ออกมาเผยวินาทีตะคริวกินว่า คือมันเริ่มมีอาการตั้งแต่เซต3แต่เป็นแบบเตือนๆมากกว่า แต่ช่วงท้ายเกมมันรันกันเยอะมันก็ตุ่มๆก็บอกพี่เอสุภัตราไพโรจน์เพื่อนร่วมทีมว่าถ้าหนูเป็นตะคริวช่วยหนูด้วยนะก็เล่นไปจนลูกนั้นอาคาตะคริวขึ้นตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวใช้เทปช่วย save เราอีกทีค่ะ โปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับแคนาดาอันดับ 14 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย